วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 ณ พระตำหนักโนตำบลแครลี่ประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ทรงมีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติ พระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติทรงพระอักษรด้วยลายพระหัตถ์ของพระองค์ ความยาว 6 หน้า ทุกหน้าของหัวกระดาษด้านบนประทับด้วยพระปรมาภิไธยย่อ ปปร และหน้าสุดท้ายทรงลงพระปรมาภิไธยว่า ประชาธิปกปร ข้อความของพระราชหัตถเลขาในช่วงแรก ได้ทรงหยิบยกปัญหาอันเนื่องจากความเห็นแตกต่างกันทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาแสดงไว้หลายประการ อาทิ ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้องใช้วิธีการปกครอง ซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการของเสรีภาพในตัวบุคคล และหลักความยุติธรรมตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใดใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้ ในช่วงท้ายเป็นคำประกาศสละราชสมบัติซึ่งมีใจความสำคัญว่า ข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใด โดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกลับไปใช้พระนามและพระราชอิสริยศเดิม คือสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ทรงประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษโดยมิได้เสด็จนิวัตประเทศไทยอีกเลย จนเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 ขณะมีพระชนมายุ 48 พรรษา